พี่มินมอทีสแล้วพูดไปหน่อยครับ อือหือดิวชิโร่ นี่ดิวชิโร่จะเล่นพี่อย่างนี้เลยอ่ะนี่พี่อ่านปุ๊บนี่พี่บินมาเลยนะ ถือบาร์ด้วยตอนบินเนี่ยโหดไหม คือแบบ น้องเขาอ่าจริงๆน้องเขาจะหมายหมายถึงน่าจะเป็นท่าแมนทีสนะครับ คือต้องบอกอย่างนี้เลยนะดิวชิโร่ พี่ยังกางแขนไม่สุดเลย <laughs> แล้วพี่จะทำได้ไหมเราต้องพูดด้วย โอเคแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูสภาพไหนสภาพนั้นเราไม่มีโกหกกัน หน้าทิมก็หน้าทิมนะพาพี่ไปโรงพยาบาลด้วยเอาเป็นว่าพี่จะพูดว่าดิวชิโร่ถ้าพี่หน้าทิมพาพี่ไปโรงพยาบาลด้วยโอเคไหมหลังจากที่ทำท่าแมนทีสนะหรือว่ามอทีสนะ เดี๋ยวพี่จัดให้เลย บินถือบาร์มาคิดดูดิ เดี๋ยวเริ่มอย่างนี้นะทุกคนดิวชิโร่ถ้าพี่หน้าทิมพาพี่ไปโรงพยาบาลด้วย กางแขนสุด ผมจะพยายามให้มันขนานอย่างนี้เลยนะทุกคนนะ เพราะผมโหดมากอ่ะผมบอกเลย นี่ ดิวไม่ดิว ดิวชีโร่ถ้าพี่หน้าทิมพาพี่ไปโรงพยาบาลด้วย ไอ้ดิวเอ้ยมึงให้ทำอะไรวะเนี่ย โอ้ยนี่ขว้างมากเลยนะผมตื่นเต้นว่ะ ดิวทีโร่ถ้าพี่หน้าทิมพาพี่ไปโรงพยาบาลด้วยนะมึงโอ้ย แผนซ้ำไปยิง ดิวชิโร่ถ้าพี่หน้าทิมพาพี่ไปโรงพยาบาลด้วยนะไอ้น้อง โอ้ยโอ้ยอุ้ยไหลอุ้ยข้อต่ออุ้ย โอ้โห โอ้เกมทุกคนครับ จบเดี๋ยวบินเอาบาร์กลับก่อนโอ้ยไม่เอาแล้วไม่ไหวยกไม่ไหวยกไม่ไหวพอ